สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่
บ้านน้ำมะเกลือ
บ้านนามะเขือพี่น้อง เรียกด่วนงานด่วน เอาแม่นบอกว่า
เป็นสาวสลดใจ
เรื่องสาวสลดใจพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ไปกับคุณอา
ไปงานศพ
ไปงานศพของอัน บ่ได้เอื้อยกับหมู่ดอกแต่ว่า ญาติ
พ่อเฒ่าของพ่อมี
ญาติทางพ่อมีบอกมี
พ่อซาบุไรอะนะ
พ่อซาวบัวไลพี่น้องเนาะ พ่อซาวบัวไลเพิ่นเสียเมื่อคืนนี้นะคะ อันนี้ก็เลยมากับคุณอาวนะคะ จะไปกินทานแล้วก็ไปช่วยงานเลยพี่น้อง ทางอะเปื้อนเปื้อนทางไปก็ได้
ฝนตกเมื่อคืน
ฝนตกเมื่อวานนี้
นี่ก็สิตกมาอีกเลยนี่
อันนี้ก็มืดครึ้มอยู่นะคะ น่าจะน่าจะตกอีกตอน สายๆจักหน่อยเนาะ นี่ฝนตกเมื่อวานนี้พี่น้องทางกับเป็นจังซี่เลย หลีกใต้หลีกเหนืออยู่ อ๋อ ทางนี้มันตกแห้งเนี่ยกับบ่เปื้อนไปได้พุ่นบ้านใหญ่ตกบ่แห้ง
ตกพอกระเทิน
แต่ข้าวิทย์วัดวิทย์วัดไป
เป็นรถคือเปลี่ยนเปลี่ยนวะ แปลกๆใส่ของลัง
น้ำมันเครื่องมั้ง กองหลังแล้วค่ะ
คือโหด
อืม
หญิงเอ้ย
น่าจะเปลี่ยนอันน้ำมันเครื่องนะคะหนูว่าบ่ได้เปลี่ยนโดดเลยที่น้ำมันเครื่องนี่
เออ
แต่แต่ถ้าไปพูดนะบ่ได้เปลี่ยนเลยบ่อ้าวแต่
โมเมนตัมมันเลยบ่ ตั้งแต่ลงไปหาสั่งอัน สั่งเพียกันดี
อืม
อย่าไปโทษหมอสากน้ำข้าวกับพอแห้ง
ไปก็บ่ได้เปลี่ยนในมื้อนั้นนะ
อ่าตรงอีเนาะ
อ้าคุณอาวคุณอาวค่ะคุณอาวค่ะอ๋อ
อี อี อีอี อี
อ๋อ
อี
อ๋อ โอ๊ยพี่น้องเอ้ยอ๋ออ๋อ ไปลองมีอารมณ์อย่างนี้สิ
มึงสิมามีอารมณ์บ่เหรอ
<laughs> คุณอา จะให้หนูร้องยังไงคะ ทางไปก็ไปว่าโอ้ยพี่น้องทรมาน ยามนี้ก็ยากบ้านอันนี้แบบตรงๆว่าปีกายนี่ก็กว่านี้ ปีกายนี่แฮ่งก็ยากกว่านี้พี่น้องปีนี้ยัง ฝนก็ยังบ่ทันแห้งปานใดติเพราะว่า มันยังไม่ถึงอัน
เออ
น้ำก็ยังบ่ทันได้แกงจักเทื่อพี่น้องก็เลย
แม่น
ยังตกแน่บ่ตกแน่ฝนก็ได้
อ่าแต่บ่นี้ก็โหด
อ๋อ
ต้องมีสติในการขับขี่
คุณอาว
สติมาก
ต้องใช้สมาธิมากในการขับนะคะ โอ้ย
ๆสติมากๆอ๋ออ๋อ
ผู้บ่าวผู้บ่าว ผู้บ่าวยิ้มใส่ก็อย่าสนใจนะ <laughs> คุณอาว
ผัวน้องอำ
ผู้บ่าวยิ้มใส่ก็อย่าสนใจนะคะ <laughs> ลงกลางทางไม่คุ้มนะคะ
บ่าวใช่นะเคย ร้านเคยแต่นะพวกน้องอ้ำนั่นน่ะ
น้องเคยครับพี่น้องบ่าวยังชื่อ จำบ่ได้อีกแล้ว
คือยังเกาะ
จักชื่อนะได้อันจำบ่ได้หนูก็ลืมแล้ว
ดวงดวงดวง
พอน้ององุ่น
ดวง ดวงคือดวง
ทางไปกับแจ็คซี่แหละครับพี่น้องค่ะ
อื ม
อ๋อคุณอาว หนูว่าเดินไปดีกว่าไหมคะ
เรื่อย
อ้าย
เพราะกูเลยเจ็บเบิดเลยเดี๋ยวนี้นะ มันเก่งเบิดแล้ว
ครึ่ง ครึ่ง เติมลมรถก่อนไหมคะ
แม่นผู้บ่าวอยู่ถูกปะเนาะ
เอออยู่อยู่ปฏิบัติ
ทำท่ารถล้ม อ่ารถล้มเบิร์ด ล้มโหลดเบิร์ด
เอาคือปิดร้านเอา เอา อยู่ไหมเอา คือบ่เห็น
บ่าว
โพน
เติมลมโหลดเยอะ
ไผซะ อยู่คอกไก่
เติมลมโหลดได้อยู่บ่ โอ้ เบิ่งดู
ผู้บ่าวพี่น้อง
เติมไม่ค่อยแน่บาวเดทเขารอ เขาจะขึ้นหลอกกว่าเก่าบ่ เขาขึ้นหลอกกว่าเก่า
อืม รู้สึกว่าอ้วนกว่าเก่าเว้ย
มีลมสิ
ผู้บ่าวไก่ตีพี่น้องเอ้ย
เติมใส่แน่
โอ้ สองอาลานี่มีแต่ ลุยอย่างเดียวนะพี่น้อง ไปทางใดก็ท้าทายตลอดโอ้ย
แม่นสบายเอื้อยบ่แม่นเห็นผู้บ่าวแล้วทำท่า หลดลมเบิดบ่
จักเด้ <laughs> หัวมีพิรุธ <laughs>
บ่าวเดชนั่นเองน้องชายบ่าวดุย
รู้สึกว่าอ้วนกว่าเก่าได้
ดุยไปตัดใหม่แล้ว อยู่ใส่น่ะ แล้วจะมาติตัดเอามาติตัดใหม่
บ่ได้ไปเลย
ฝนตก
โอ้เขาเจะเสียดิ
เออก็เลยบ่ได้ไป
ติดติดหลังวะ
ตีนได้ใจกระบี่เบิ่งก็ค่อยๆเบิ่ง
บอกเจ้าคือหุ่นล่ำขึ้นกว่าเก่าบ่
ฮะ
เจ้าคือหุ่นล่ำขึ้นกว่า
แม่นหนูว่าอ้วนขึ้นนิดนึงบ่ได้ตุ้ยส่ำนี้
ตีนหลังตีนหน้า หล่อ
รอ perfect
หล่อขึ้นกว่าเก่าล่ำขึ้นกว่าเก่า ยามแรกนะคือจังหวะยังผอมๆอยู่
แม่นตอนนั้นยังจ่อยๆแห้งๆได้เห็นตอนนั้นน่ะ
อืม
มาแต่เพราะว่าล่ำขึ้นกว่าเก่าอื้อ
เออเปลือกเกี่ยวเขามันคือสิล่ำกว่านี้เนาะ
โดย
แต่สิบ่เห็นคอนะ <laughs> ล่ำจะบ่เห็นคอ
<laughs> คุณอาว <laughs> ข้อสั่นโพดบ่
เออคันหูว่าบ่ไปเพิ่นเอาเสือมาให้แล้ว
แม่นน่าจะถือมานะ
เจ้ากระบี่เบิ่งก่อนว่าตีนหนานะ อ่อนบ่
ฮะ
เจ้าได้สะอ่อนอยู่
ฮะ
เจ้าอ่อนอยู่เจ้านะ
อ่อนแล้ว
โอ๊ยเจ้าก็แข็งเลยกว่า
บ่แข็งเนี่ยบ่บ่มีช่วงแข็งแหน่ติ
ไปจะสิมาในนี้ แม่นสิมาในนี้แหละ อีหยังก่อไก่ก็บ่เหยียบลังนะ
ไหน ไก่ไปยะ
อืม ไปอยู่จังได้บ่จัง
เอากับ ว่าวไก่ตีให้เนาะ
เบาะเท่าไหร่นี่
เช็ดลูกเช็ดผักวัน
เบาะเท่าไหร่ตำลง
สองวัน พันสอง
อีเอื้อเอีย
คันพัน คันพันซองน่ะบ่ได้จ่ายแค่ลมรถเด้อ
อืม
อืม
ตาย
มื้อแลงพ้อกันเด้อ
อืม ไปจ่ายเจ็ดสอง
อยู่ห้องไห้ปลายนาเด้อสิท่า
ไม่
โอ๊ยไปละ มื้อแลงเจอกันเด้อ
เด้มันก็สิโดดกว่าเก่า อืม
สิมั่งๆกว่าเก่านี่
แม่นมันก็สิมั่งกว่าเก่า
อ้ออ้อๆไกลบ่เรือนใกล้ๆแถวนี้หรืออยู่พู้น
โพดโพเนาะ
ทางเรือนบ่าวต้านี่ล่ะวะ
เออว่าแล้วก็หุ่นล่ำขึ้นกว่าเก่าดีได้
แม่นแล้วตอน
เข้าไปพี่แล้วเพราะว่าเราบ่เข้าในทางนั้นมันทางเปื้อนดีแห่งว่าคนมาหลาย
ตอนเราอั่น ตอนเรามาเรือนบ่าวต้ามื้อปีปีมื้อใดช่วงอ้ายมิตรมาน่ะบ่แม่นบ่
แม่น
คือยังจ่อยๆแห้งๆอยู่
เออ เออ มันล่ำแล้วเด้นี่นะ
นั่นแหละ ตอนนี้ลามขึ้นจนบ่จื้อ
มันแซ่บบ่วะ
อ้อ นี่แหละค่ะเรือนเพิ่นก็ได้ เปื้อนพี่น้องทางมาก็ได้
สรุปแล้วเราสิเว้า
ฮะ สรุปแล้วคืออะไรคะ ล็อกแล้ววะ จองคันนี้นั่นผู้บ่าวให้มาได้ มันก็มาจอดรถไว้เรือนบ่าวต้าพี่น้องคะ
สบายดีพี่น้องโอ้ในหอบ หลายหลายเดือนบ่ได้พอกันนี่
เจ็บบ่วันอยู่พุ่นบ่ เจ็บบ่วัน
โดยไปเห็นอยู่
ไปเอิ้นนางมาน่ะไปได้อยู่
ไปบ่ได้ได้แต่โทรได้แต่โทรเอา
โทรเอาโทรเอา
ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดงานแล้วพี่น้อง แขกคนกำลังช่วยเหลือกันนะคะ จัดแจง บ่อยู่บนเสาเนาะฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามืดฝนมา ก็เราก็มาช่วย กันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย เจ้าหิ้วข้อยหาม เจ้ายกข้อยแบกพี่น้องช่วยกัน อืมมันก็เตรียมแขก มาวันนี้นะคะ มากินทานแล้วก็จะเอาลงวันนี้เลยเพิ่นว่า จะเอาลงวันนี้ด้วย เพราะว่าเพิ่นถือกันเนาะอยู่บ้าน อ้าว บ่าวมาส่งน้ำ ขึ้นไปด้านบนก่อนพี่น้อง มีหยังให้ช่วยแหน่อยู่ทางเทิง อืม นี่ลงพื้น บ่ล้างถ้วยเพิ่นก็กรีดกรีดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่เทิงเรือนเนาะ ก็สิยากแหน่ ก็สิมาเอาข้าวสาร เอ้อ ข้าวม่าลง พี่น้องหาวิธีเอาข้าวม่าลงพี่น้องเอ้ย เพราะมันกะละมังใหญ่เนาะ ใส่ลงไปข้างล่าง เอาถ้วยลงพี่น้อง เสียงกระทึกอยู่พี่น้องเทิง นี่คือกำลังจะเฮ็ดกับข้าวยอแขกมานะคะ จะแม่นเนาะ งานล้มงานตายไผก็บ่อยากเจอดอกพี่น้อง แต่มัน ทุกคนก็หลีกบ่ได้เนาะ อือ มันก็ช่วยเหลือกันนะคะ ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง โอเคพี่น้องคะ สิหาเฮ็ดเวียกก่อนเนาะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ แล้วก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ